สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายการถามตอบคลายปวดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะวันเสาร์นะคะ เวลาบ่ายสองประมาณบ่ายสองเนาะทีเนี้ย วันนี้เราจะมาชวนทุกท่านพูดคุยกันนะคะ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับ ใครที่เป็นภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทอยู่อะค่ะทำไมมันถึงหายช้าทำไมมันถึงไม่หายสักทีนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหม ขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงก่อนนะคะ ก่อนที่จะพูดคุยกันเนาะ ถ้าเกิดท่านใดที่มีอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทอยู่นะคะ หรือว่าสงสัยว่าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเนาะว่ามีอาการอยู่และอาการณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเคสคนไข้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงที่จะเข้ามานี้นะคะ โอเค สัญญาณภาพและเสียงชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณก่อนนะ ชัดเจนกด1ไม่ชัดเจนกด0ให้นิดนึงค่ะ แล้วก็ท่านใดมีอาการปวดนะที่แบบสงสัยว่าตัวเองเป็นภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทอยู่นะคะ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามคำถามเข้ามาได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลเบื้องต้นนะคะ ที่บ้านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการคลายปวดนะ เวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะ โอเค ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยเนาะโอเค อ่ะสวัสดีค่ะ ชัดเจนนะคะอ่ะคุณลักษณาวดีบอกว่าชัดเจนนะคะ ฝากแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยเนาะขอฟังเสียงตัวเองนิดนึงนะ โอเคค่ะ ชัดเจนนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถที่จะ ฝากคำถามไว้นะที่กล่องข้อความนะที่ inbox ที่เพจนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำคำถามมาตอบที่หน้าเพจนะคะ คือตอนช่วงนี้ค่ะเรามีคำถามที่เกี่ยวกับภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะเยอะเลยแหละค่ะ เพราะว่า เป็นภาวะที่ณปัจจุบันนี้มีแนวโน้มที่คนส่วนใหญ่จะเป็นกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่บริเวณหลังล่างนะคะ หรือว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทที่บริเวณคอนะคะ จุดที่จะเป็นกันเยอะๆเลยนะคะ ก็จะมีอยู่2จุดด้วยกันเนาะก็คือในส่วนของภาวะหมอนรองกระดูก ตรงนี้คือแนวกระดูกสันหลังทั้งหมด อันนี้เราจำลองมานะคะนี่จำลองมาเนาะอันนี้คือทางด้านหน้า นะคะ อันนี้คือกระดูกเชิงกรานเวลาเราเท้าสะเอวอะค่ะ เราก็จะ แตะตรงกระดูกเชิงกรานตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณที่เป็นกันเยอะเนี่ยจะเป็นช่วงหลังล่างตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณช่วงคอ ซึ่งก็จะเป็นคอในระดับล่างๆที่จะมีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทที่เป็นกันค่อนข้างเยอะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลักษณะท่าทางอะค่ะที่จะกระตุ้นทำให้เรามีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะก็จะเป็นลักษณะท่าทางที่เราอยู่ในท่าก้มไปทางด้านหน้าเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบจำลองที่เรานำมาแนะนำเสมอนะไม่ว่าจะเป็นที่คอตรงนี้นะหรือว่าเป็นที่บริเวณเอวตรงนี้นะคะอันนี้เราดึงมาแบบนี้เนาะอันนี้คือทางด้านหลังนี่คือทางด้านหน้านะคะ ตัวสีขาวสีเหลืองๆตรงนี้ค่ะอันนี้คือตัวกระดูกนะคะและตัวสีแดงๆเนี่ยเป็นโมเดลจำลองคือหมอนรองกระดูกนะคะถ้าเกิดเราอยู่ในท่าที่นั่งนานนะหรืออยู่ในท่าที่นั่งหลังค่อมหรือก้มมาค่ะ เราจะมีแนวโน้มนะคะทำให้เจ้าตัวหมอนรองกระดูกค่ะเขาเคลื่อนไปทางด้านหลังนะคะ ขึ้นไปแบบนี้นะคะโอเค ปึ๊บแบบนี้ค่ะอย่างนี้นะคะเห็นตรงนี้ไหมเห็นปูดๆแดงๆไหมคะ นะคะเพราะเจ้าตัวหมอนรองกระดูกตรงนี้ค่ะเขาจะแบ่งเป็น2ส่วน2ส่วน นะคะส่วนแรกก็จะเป็นผนังที่อยู่ด้านรอบโดยรอบโดยทั้งหมดนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแกนกลางหรือว่าเป็นนิวเคลียสหรือเป็นลักษณะที่เป็นกระดูกอ่อนๆนะคะเวลาเรานั่งก้มไปทางด้านหน้าค่ะหรือว่าก้มหน้าค่ะเราจะมีแนวโน้มนะคะทำให้ผนังที่อยู่รอบๆแกนกลางเนี่ยเขาค่อยๆปริค่อยๆแตกทีละชั้นซึ่งตรงนั้นมันเป็นลักษณะชั้นเป็น layer หลายๆชั้นนะคะพอมีลักษณะปริแล้วก็แตกอะค่ะช่วงแรกเนี่ยเราจะมีอาการปวดแค่หลังเฉพาะที่ก่อน เราจะปวดแค่เฉพาะที่ถ้าเกิดเป็นที่คอก็ปวดแค่บริเวณคอเฉพาะที่ก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาปริมากขึ้นนะคะแล้วเจ้าตัว หมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นแล้วไปแตะไอ้เส้นเหลืองๆข้างหลังตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็คือเส้นประสาทนะคะมันก็อยู่ที่ว่า ตำแหน่งที่เขาปริเนี่ย มันไปแตะเส้นประสาทที่อยู่ ข้างซ้ายข้างขวาหรือว่าตรงกลางนะคะถ้าเกิด ไปทางข้างใดข้างหนึ่งอะค่ะเขาก็จะมีอาการลงไปที่บริเวณ สะโพกนะคะแล้วก็ขาข้างที่เส้นประสาทเส้นนั้นไปเลี้ยงนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นอะโอเคเราน่าจะพอ ทราบกันแล้วคือเป็นเรื่องของการที่เราอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไปนะคะแล้วก็ทำให้มีแรงกระทำค่ะต่อบริเวณแนวกระดูกสันหลังเนี่ยที่มากเกินปกติแล้วก็ทำให้เจ้าตัวผนังหมอนรองกระดูกอะค่ะมันมีอาการปริแล้วก็ฉีกขาดพอฉีกขาดไปเรื่อยๆนะคะจนพอเราอยู่ในพฤติกรรมที่เรายิ่งก้มยิ่งก้มอะค่ะหมอนรองกระดูกมันก็ยิ่งกระเถิบไปข้างหลังนะคะอันนี้คือภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะแต่ ถ้าเกิดปลิ้นแล้วยังไม่แตะเส้นประสาทมันจะปวดแค่บริเวณ เฉพาะจุดที่เราเป็นแต่ถ้าเกิดปลิ้นแล้วไปแตะเส้นประสาทอะค่ะอันนี้มันจะมีอาการร้าวลงไปสะโพกแล้วก็ลงไปที่ขานะคะถ้าเกิดเป็นในส่วนของหลังเนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่า ทำไมเวลาเรามีภาวะหมอนรองกระดูกเส้นทับเส้นประสาทอะทำไมมันถึงหายช้าทำไมมันถึงไม่หายสักทีนะคะในกรณีที่เรายังมีลักษณะที่เราเคลื่อนไปทางด้านหลังยังไม่มากยังไม่ทะลุออกจากผนังที่มันห่อหุ้มอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยการรักษาทางกายภาพแล้วก็ท่าบริหารแล้วก็การประคบร้อนประคบเย็นที่บ้านได้นะคะ โอเคค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ ระยะ เอาเป็นว่าสมมุติว่าเราเพิ่งเป็นหมาดๆนะคะเราเพิ่งเป็นหมาดๆหมอนรองกระดูกเพิ่ง ผนังหมอนรองกระดูกเพิ่ง ปลิ้นออกมาแบบนี้นะคะเพิ่งปลิ้นออกมาแบบนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะ ระยะของการซ่อมแซมตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยจะแบ่งเป็น3ระยะ ด้วยกันนะแบ่งเป็น3ระยะด้วยกันและเราจะพูดถึงในกรณีที่ไม่มีการทำให้มีภาวะบาดเจ็บซ้ำซ้อนนะคะอันนี้คือ ในสภาวะที่ไม่มีการบาดเจ็บซ้ำซ้อนคือ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราปลิ้นแล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าเราปลิ้นแบบนี้แล้วแล้วเราก็ปรับพฤติกรรมเรานะคะเราจะไม่นั่งหลังค่อมเราจะไม่ก้มหลังเราจะไม่ก้มลงไปยกของแบบนี้นะคะ คือเราต้องรักษาแนวกระดูกสันหลังส่วนเนี้ย สันหลังส่วนล่างเนี่ยให้อยู่แนวที่มีความโค้งไปทางด้านหน้าแบบนี้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนนะคะตลอดเวลาอันนี้เราพูดถึงในสภาวะที่เราสามารถรักษาแนวกระดูกสันหลังอยู่ในสภาวะปกติได้แล้วก็ไม่กระตุ้นให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำซ้อนนะคะ ระยะการซ่อมแซมของหมอนรองกระดูกจะแบ่งเป็น3ระยะค่ะระยะแรกพูดง่ายๆนะคะก็คือเป็นระยะที่เขาเรียกว่า inflammation phase ก็คือ เหมือนเราเป็นแผลนะเหมือนมีดเราบาดนะคะมีดเราบาด ที่ผิวเราอะค่ะแล้วร่างกายเราเนี่ยจะมีกระบวนการการซ่อมแซมนะคะก็จะมีกระบวนการเพื่อที่จะไปปิดบาดแผลตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะไปปิดบาดแผลตรงนั้นนะคะและขบวนการนี้ค่ะในส่วนของหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะจะใช้ระยะเวลาในการปิดบาดแผลเนี่ยประมาณ5วัน นะคะประมาณ5วันเพราะฉะนั้นช่วง5วันแรกที่เราสมมุติว่าเรา ไปก้มยกหยิบของแล้วเรารู้สึกแบบมีอะไรแบบเหมือนไฟช็อตแป๊บวิ่งลงไปสะโพกอะไรที่ขาค่ะ ขอให้ดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ5วันเนี่ยนะคะช่วงแรก5วันเลยนะคะถ้าเกิดเป็นหมอนรองกระดูกให้นอนคว่ำนะคะแล้วก็เอา หมอนเนี่ยรองกึ่งกลางสะดือนะคะในท่านอนคว่ำเนาะแล้วก็ประคบเย็นที่บริเวณหลังล่างนะคะทุก4ชั่วโมง ทุก4ชั่วโมงนะคะแผ่นเจลที่ประคบนะคะ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครมีแผ่นเจลอันนี้อยู่แล้วสามารถทำให้ร้อนได้เย็นได้นะคะก็ทำให้เขาเย็นในช่วง5วันแรกนะ 3-5 วันแรกให้เป็นประคบเย็น ในท่านอนคว่ำนะคะเพราะว่ามีเคสคนไข้ที่ ช่วงวันแรกๆเนี่ยเดินไม่ได้เลยนะคะนะ ก็ให้นอนคว่ำประคบนะคะทุก4ชั่วโมงนะคะแต่ไม่ได้ให้ประคบตลอด24ชั่วโมงนะคือทุก4ชั่วโมงประคบ 10-15 นาทีแล้วก็พักนะคะ นะแล้วก็พักนะคะแล้วก็เลี่ยงพฤติกรรมที่อะไรก็ตามที่ทำให้หลังค่อมนะคะถ้า เรามีการดูแลตัวเองแบบนี้5วันโดยไม่ทำให้เกิดภาวะบาดเจ็บซ้ำซ้อนนะคะ กระบวนการการซ่อมแซมนะคะในช่วงระยะอักเสบเฉียบพลันเนี่ย เขาก็จะปิดบาดแผล เขาก็จะปิดบาดแผลได้อย่างสมบูรณ์ในช่วงเบื้องต้นนะคะแต่เขายังไม่แข็งแรงเพราะมันเป็นแค่การปิดบาดแผลบางๆนะคะลองนึกภาพเวลาเรามีดบาดหรือว่าหกล้มอะค่ะช่วงแรกเนี่ย สังเกตดูเลยมันก็จะเป็นเนื้อแดงๆใช่ไหมมันยังไม่แข็งแรงอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระวังตัวนะระวังเรื่องพฤติกรรมต่างๆต้องระวังอย่างมากเลยนะคะ พอเขาปิดบาดแผลได้ดีแล้วนะคะเขาก็จะเข้าสู่ระยะที่2นะคะระยะที่2ของการซ่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่ร่างกายเราซ่อมแซม กระบวนการร่างกายเราซ่อมแซมด้วยตัวเองนะคะอย่างที่2ก็คือระยะที่เป็น transitional phase นะคะก็คือช่วงที่เปลี่ยนถ่ายนะคะ ซึ่งระยะเนี้ยค่ะจากผนังบางๆที่เขาซ่อมเขาก็จะมีกระบวนการซ่อมแซมเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะซึ่งระยะเนี้ยค่ะใช้ระยะเวลาถึง21วัน21วันเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดเคยไปพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอจะบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ เขาจะใช้ระยะเวลานะอย่างน้อยเนี่ย3เดือนในการที่เราจะต้องดูแลตัวเองมากๆนะคะเนาะ นะ3เดือนเป็นอย่างน้อยนะคะและระยะสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นระยะเรียกว่า stabilization phase นะคะซึ่งระยะเนี้ยค่ะจะใช้เวลาขึ้นอยู่กับความรุนแรงเลยนะ ก็คือระยะที่1ปิดบาดแผลละ ระยะที่2ซ่อมให้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะระยะที่3นี่คือระยะที่ทำให้มีความมั่นคงและแข็งแรงขึ้นใช้เวลา60ถึง360วันหรือ1ปีนั่นเองนะคะหรือ1ปีนะคะร่างกายเราจะสังเคราะห์นะคะ พวกคอลลาเจนนะคะเพื่อที่จะไปซ่อมแซมนะคะแล้วเขาก็จะทำให้ไอตัวเจ้าไฟโบบาสเนี่ยค่ะ จะทำหน้าที่เปลี่ยนคอลลาเจน type 3 ที่เราซ่อมตอนช่วงแรกให้เป็นคอลลาเจน type 1นะคะที่บริเวณผนังเพื่อที่จะเพิ่มความยืดหยุ่น ของบริเวณ ที่บาดเจ็บนะคะ อธิบายง่ายๆก็คือว่าเวลาเราเป็นแผลร่างกายเราตอนแรกเราจะปิดบาดแผลก่อนนะคะปิดบาดแผลไปช่วงแรกเนี่ยเนื้อมันจะแดงๆบางๆนะคะเนื้อเยื่อจะแดงๆบางๆยังไม่แข็งแรง พอซ่อมไปเรื่อยๆเนื้อเยื่อเราก็จะ สมานแผลได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นนะคะจนช่วง ใกล้สุดท้ายเนี่ยมันจะเริ่มเป็นลักษณะ คล้ายๆแบบ เนื้อเยื่อผังผืดที่ลักษณะจะเป็นแผลเป็นนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะในส่วนของหมอนรองกระดูกเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนในส่วนของ ไอตัวหมอนรองกระดูกตรงนั้นนะคะให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง3ระยะนี้ค่ะ ใช้เวลานะคะขึ้นอยู่กับความรุนแรงและต้องไม่มีการบาดเจ็บซ้ำซ้อนนะใช้เวลา3 เดือนถึง1ปี และต้องอยู่ในสภาวะที่ไม่ทำ อยู่ในสภาวะที่เราไม่ไปก้มหรือไปยกของหรืออะไรให้มันมีการบาดเจ็บซ้ำซ้อนนะคะนี่อยู่ใน condition แบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น เป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมนะทำไมเวลาเรามีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทแล้วอ่ะมันใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซมตัวเองค่อนข้างนานมากๆนะคะอย่างแรกเราต้องทำความเข้าใจนะคะว่าบริเวณหมอนรองกระดูกนะคะซึ่งอันนี้โมเดลเนี่ยจำลองเป็นสีแดงเนี่ย เขาจะไม่มี หลอดเลือดไปเลี้ยงนะคะเขาไม่มีหลอดเลือดไปเลี้ยงนะมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วอะค่ะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานเมื่อเทียบกับเวลาเราเป็นแผลที่ตรงผิวหนังหรือกล้ามเนื้อตรงนี้ซ่อมแซมเร็วมากเพราะว่า บริเวณนี้มีเลือดมาเลี้ยงเยอะแต่เจ้าตัวหมอนรองกระดูกตรงนี้ค่ะเขาจะไม่มีหลอดเลือดมาเลี้ยงนะคะแต่เขาจะได้สารอาหารจากไอ้ตัวที่อยู่ขอบเนี่ยตรงเนี้ยขอบกระดูกเรียกว่า end plate อะค่ะเขาจะเป็นลักษณะ ซึมแพร่ผ่านนะคะเพื่อมาเลี้ยงเจ้าตัวหมอนรองกระดูก นี่ก็เป็นเหตุผลที่สำคัญนะคะว่าทำไมเป็นหมอนรองกระดูกแล้วหมอนรองกระดูกปิฉีกขาดแล้วทำไมมันนานมากๆถึง หายนะคะและที่สำคัญเราจะบอกคนไข้เสมอเลยว่าถ้าเกิดเราเป็นแล้วนะคะเวลานั่งเนี่ยท่านั่งจะเป็นท่าที่แรงกระทำต่อแนวกระดูกสันหลัง ในช่วงเอวเยอะที่สุดนะคะ ใครที่มีอาการแล้วปวดหลังเรื้อรังแล้วมีอาการแล้วนะคะแนะนำห้ามไม่ควรนั่งเกินครึ่งชั่วโมงนะคะถ้าเกิด เราอยู่ในท่าที่นั่งอะค่ะแรงมันจะยิ่งกดลงตรงนี้เยอะ แรงมันจะยิ่งกดตรงนี้เยอะนะคะพอกดเยอะแล้วเรานั่งหลังค่อมอีกค่ะมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะกำลังซ่อมกำลังซ่อมกำลังดีอยู่แล้วนะคะปีอีกแล้วนะกำลังซ่อมดีอยู่แล้วปีอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่ต้องค่อนข้างดูแลตัวเองมากๆนะคะของทางเพจนะคะเรามีทำคลิป เพื่อที่เป็นเขาเรียกว่าแนะนำท่าบริหารเบื้องต้นมีอยู่5คลิปด้วยกันนะคะเราพยายามแชร์บ่อยมากๆเลยเพราะว่าเป็นคลิปเบื้องต้นและพื้นฐานที่คนที่มีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทจะต้องเอาไปดูแลตัวเองกันนะคะและที่สำคัญถ้าเราสามารถไปทำการรักษาทางกายภาพบำบัดได้นะคะแนะนำให้ไปทำการรักษาทางกายภาพบำบัดที่คลินิกกายภาพหรือโรงพยาบาลที่มีแผนกกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อใช้เครื่องมือ กระตุ้นกระบวนการการซ่อมแซมให้มันซ่อมแซมได้ดีขึ้นเพราะว่าการรักษาทางกายภาพเราจะไม่ใช้ยานะคะแต่เราจะใช้เครื่องมือเพื่อที่จะช่วยกระบวนการการซ่อมแซมทำให้กระบวนการการซ่อมแซมนั้นนะคะเป็นไปได้อย่างเร็วขึ้นนะคะพร้อมกับ เรื่องการประคบร้อนประคบเย็นเวลาอยู่ที่บ้านและท่าบริหารที่เหมาะสมแต่ละช่วงระยะที่แนะนำนะคะอย่างที่บอกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบ่งเป็น3ระยะในการซ่อมแซมนะคะ นะ โอเคค่ะก็อันนี้ค่ะเป็นอะไรที่เราอยากจะออกมาแบ่งปันให้หลายท่านเนี่ยที่มีอาการอยู่เนี่ยได้รู้ถึงกระบวนการการซ่อมแซมนะคะซึ่งมันใช้ระยะเวลามากๆเลยนะคะโอเคขออนุญาตดู คำถามนะคะ คำถาม ไปทำงานต้องนั่งครับนั่งนานไม่ได้ครับแก้ไขได้อย่างไรบ้างครับเอาจริงๆนะเรามีคนไข้ท่านหนึ่งเป็นวิศวกรนะคะแล้วเขาก็ต้องอยู่ในท่านั่งที่นานมากๆนะคะปัจจุบันค่ะเขารู้และเขาทราบเลยว่าเพราะว่าเคสนี้เป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทด้วยและเป็นตัวกระดูกเคลื่อนด้วยเพราะฉะนั้นข้อต่อที่บริเวณแนวกระดูกสันหลังเขาจะไม่แข็งแรงเคสนี้นะคะจากที่คุยกันและให้คำแนะนำค่ะ เขาทุกครั้งเขาเรียกทุกครั้งที่เริ่มมีอาการปวดหรือว่า ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะยืนทำงานนะคะเขาจะยืนทำงานและเขา ซื้อโต๊ะที่มันสามารถปรับขึ้นได้อะค่ะเพื่อยืนทำงาน นะคะเนาะถ้าเราไม่สามารถเลี่ยงพฤติกรรมการนั่งทำงานได้มันต้องปรับพฤติกรรมตัวเองอะค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถลาออกจากงานได้ถูกไหมคะ เราต้องปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะพร้อมกับ เขาเรียกว่าระหว่างวันถ้าเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะเขาจะมีท่าบริหารที่เราจะต้องทำทุก2ชั่วโมง นะคะทุก2ชั่วโมงเนาะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีเคสที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะเขาจะมีแผ่นแบบประคบร้อนของเขาอะเอาไปประคบที่ทำงานและทุกเคสเนี้ย เราให้บริหารทุก3ชั่วโมงเพราะอาการเขาเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแล้วกลับบ้านเนี่ยก็ต้องมีท่าบริหารนะคะโอเค คุณสมศักดิ์จากสุรินทร์นะคะ อีกอันนึงค่ะที่เราค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆเลยนะถ้าเกิดใครที่มีอาการปวดเรื้อรังแล้วยังไม่รู้มันเป็นมากหรือเป็นน้อยและยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นจากอะไรอะค่ะไปพบคุณหมอตรวจหาสาเหตุนะคะถ้าเราอยากจะรู้ว่า อาการที่เราเป็นนะบางครั้งเนี่ย เราเป็นที่หมอนรองกระดูกอย่างเดียวบางครั้งเราเป็นที่ข้อต่อกระดูกอย่างเดียวบางครั้งเราเป็นที่กล้ามเนื้อร่วมด้วยบางครั้งเราเป็นเรื่องเนื้อเยื่อผังผืดที่มันเกี่ยวโยงกันทั้งหมดร่วมด้วยก็ต้องแก้ให้ครบนะคะต้องแก้ทุกจุดเนาะถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่ามันเคลื่อนมากเคลื่อนน้อยและอยากจะเห็นภาพจริงๆอะค่ะก็ต้องทำ MRI นะคะต้องทำ MRI เนาะ โอเคมีเจ็บตรงสะโพก อ่ะสำหรับเรื่องการประคบอะค่ะประคบลดปวดเนี่ย เราสามารถนะคะถ้าเป็นลักษณะอาการปวดตึงไม่ได้ปวดแบบไม่ได้ปวดบวมแดงร้อนนะคะเราจะแบ่งเป็น2อย่างนะอาการปวดแบบอักเสบมันจะมีปวดบวมแดงร้อนหรือเราจะเรียกว่าสี่สหายเนี่ยถ้าเกิดสี่สหายเรามีอาการปวดแล้วมีอีก3สหายมาด้วยกันคือบวมแดงร้อนร่วมด้วยเนี่ยเราจะเรียกว่ามีภาวะปวดแบบเฉียบพลันนะคะคือมีกระบวนการการอักเสบอยู่นั่นแหละนะอันนี้ค่ะให้เป็นประคบเย็น 10-15 นาทีทุก4ชั่วโมงนะคะให้ทำประมาณ 2-3 วันถ้าเกิดทำถึง 2-3 วันแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะแนะนำให้ไปพบคุณหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุเนาะแต่ถ้าเกิดเราเป็นลักษณะอาการปวดตึงนะคะคือปวดตึงปวดแล้วมันปวดอะแต่มันไม่ได้มีกระบวนการการอักเสบร่วมด้วยคือไม่มีบวมแดงร้อนร่วมด้วยอะค่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการประคบร้อนนะคะ 15-20 นาทีทุก3ชั่วโมงเอ๊ะทุก4ชั่วโมงค่ะทุก4ชั่วโมงนะคะถ้าเกิดเราทำดูแลตัวเองแล้วนะ3วัน4วันอาการยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้ไปพบคุณหมอตรวจหาสาเหตุนะคะ โอเค พบหมอแผนกไหนกระดูกและข้อค่ะนะ คุณละวิวานปวดตรงเอวต่อ ปวดมากๆเลยเหรอคะถ้าเกิดปวดมากขนาดนั้นนะเราแนะนำให้ไปพบคุณหมอเนาะอ๋อและอีกอันนึงค่ะอีกอันนึงนะเราอยากจะบอกนิดนึงว่า อาการทุกครั้งคืออาการปวดหลังเนี่ย สำคัญมากๆไปตรวจหาสาเหตุให้เจอ แนะนำอยากให้ตรวจหาสาเหตุให้เจอเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแต่บางครั้งอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นแค่กล้ามเนื้อ เคยแบบเป็นคอเคล็ดหรือตกหมอนไหม ถ้าเกิดเราเป็นลักษณะคอเคล็ดหรือตกหมอนนะคะแต่เรามาเคล็ดที่หลังมันมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเวลาเคล็ดที่หลังเนี่ยอาการจะแสดงเหมือนหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมากเลยนะคะนะจะเหมือนมากเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่เราค่อนข้างเป็นห่วงเนาะก็คือท่านใดก็ตามที่ เขาเรียกว่ามีอาการปวดแล้วมันปวดแบบมีปวดแล้วมีไข้แล้วก็มีลักษณะปวดแปลกๆหรือแบบปวดเป็นเวลา ตี 4จะปวดตี 3จะปวดหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะที่เราแนะนำว่าต้องไปหาสาเหตุให้เจอเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันมีภาวะอีกภาวะหนึ่งค่ะ ที่มันต้องใช้การรักษาโดยวิธีอื่นนะคะอาจจะเป็นการผ่าตัดหรือการอะไรก็แล้วแต่ก็คือมีภาวะเนื้องอกไปเบียดทับเส้นประสาท อันนี้ก็สำคัญนะคะเราถึงอยากจะ ให้ท่านที่มีอาการปวดเยอะๆเนี่ยไปพบคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอส่งตรวจทำ MRI ดูว่าเฮ้ยปวดมา 3-5 ปีแล้วมันไม่หายสักทีเนี่ยมันมีภาวะเนื้องอกหรืออะไรไหมที่ไปทับเส้นประสาทหรือไปทับโพรงเส้นประสาททำให้เรามีอาการปวดแบบนั้นนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นพวกเนื้องอกหรือเป็น อะไรเนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันต้องใช้วิธีการรักษาอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ สำคัญมากนะคะคุณแหม่มบอกว่าเป็นอยู่ค่ะบางวันเสียวลงสะโพกไปถึงเท้าเลยค่ะคุณแหม่มเคยไปพบคุณหมอไหมคะถ้าเกิดพบคุณหมอแล้วคุณหมอวินิจฉัยแล้วนะคะว่าเป็นภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอย่างเดียวไม่มีกระดูกเคลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำเนาะ เรื่อง การรักษาทางกายภาพอะค่ะการรักษาทางกายภาพจะเป็นการรักษาโดยที่เราไม่ใช้ยาเนาะแต่ ก็มี limit ในการรักษานะถ้าเกิดเรายังเป็นไม่เยอะ พูดง่ายๆ ภาวะหมอนรองกระดูกหรือกระดูกเคลื่อนนะคะเราแบ่งเป็น4ระยะเนาะ อย่างกระดูกเคลื่อนก็เกรด1 1 2 3 4ใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็น1ถึง2เนี่ย2ยังไม่เข้า3เนี่ยการรักษาทางกายภาพยังช่วยได้นะคะแต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนไปมากๆแล้วอะค่ะอันนี้เนี่ย อาจ จะมีความน่าจะเป็นที่ จะใช้เวลาหรืออาจจะหายยากหรืออาจจะไม่หายนะหรืออาจจะต้องไปผ่าตัดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเริ่มเป็นนะคะเราว่าไปหาสาเหตุให้เจอแล้วก็รีบทำการรักษานะคะ เราเคยเจอเคสที่ เคลื่อนมาขนาดเนี้ย เคลื่อนมาเยอะมากเลยนะคะแต่เขาเป็นเคสที่โชคดีตรงที่ว่า ตำแหน่งที่เขาเคลื่อนนะคะ มันเป็นตำแหน่งที่นี่อันนี้เส้นประสาทอยู่ข้างบนใช่ไหมคะมันย้อยลงมาข้างล่าง เส้นประสาทสมมุติสิเส้นประสาทอยู่ข้างบนเนาะแต่มันย้อยลงมาข้างล่างอะค่ะมันย้อยลงมาข้างล่าง นะมันย้อยลงมาข้างล่างคือเคลื่อนเยอะก็จริงแต่มันย้อยลงมาข้างล่างและไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยค่ะมันไม่มีเส้นประสาท เคสเนี้ยค่ะก็ แต่ก็ต้องคุยกับคนไข้ว่าเพราะจริงๆคุณหมอจะให้ผ่าตัดละนะคะแต่คนไข้ไม่อยากผ่าตัดนะก็เลย เขาก็เลยโอเคเราก็ตกลงกันว่าโอเคแล้วก็ทำรักษาแบบนี้บริหารแบบนี้อย่างมีวินัยนู่นนี่นั่นนะคะ เคสนี้มีวินัยมากๆค่ะจนปัจจุบันเนี่ย Discharge ไปแล้วนะคะก็คือไปดูแลตัวเองได้แล้วนะก็ พ้นผ่านมีดหมอไปแต่ว่า คนไข้มีวินัยมาก เอาจริงๆนะคะคนที่เป็นภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทถ้าเรามีวินัยดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ 100% นะคะ อันเนี้ย เราสามารถที่จะอาการดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดได้นะคะแต่ต้องไม่เป็นเยอะมากต้องไม่แบบว่าผนังมันแตกจนไอ้หมอนรองกระดูกมันทะลักไหลลงมาแล้วอันนั้นไม่ได้นะอันนั้นต้องผ่าตัดนะคะสังเกตง่ายๆถ้าเกิดท่านใดที่มีอาการแบบเริ่มขาอ่อนแรงมากๆนะ ยิ่งกั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้อันเนี้ยต้องผ่าตัดด่วน ต้องผ่าตัดด่วนนะคะสังเกตอาการตัวเองให้ดีค่ะโอเคสุดท้ายนี้นะคะก็ เราหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนที่มีภาวะอาการปวด หลังที่เกิดจากภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะได้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเราเป็นมา3เดือน5เดือน6เดือนแล้วมันไม่หายสักทีนะคะอย่าลืมนะคะ หมอนรองกระดูกเรามี3ระยะในการซ่อมแซมตัวเองและที่สำคัญทุก3ระยะเนี่ยพฤติกรรมเรื่อง การก้มหลังนะคะหรืออะไรก็ตามที่เราอยู่ในท่าก้มนะคะจะเป็นพฤติกรรมที่กระตุ้นทำให้ ไอ้เยื่อบางๆ แผลบางๆตรงนั้นน่ะมันปริมันปริมันปริแล้วมันไม่ซ่อมตัวเองสักทีนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวขอดู คุณละวิวันไปหาหมอมาแล้วได้แต่ยาแก้ปวดค่ะคุณหมออ่ะคุณละวิวันเคยทำ MRI ไหมจ๊ะถ้าเกิดเราให้เราแนะนำเนาะ เปลี่ยนหมอค่ะเปลี่ยนหมอ นะคะ แล้วก็อาจจะหรือถ้าเกิดไปหาคุณหมอคนเดิมก็บอกเขาว่าอาการเราไม่ดีขึ้นเลยค่ะคุณหมอช่วยแนะนำอะไรอย่างอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคคุณแหม่มเคยทำ MRI แล้วผลออกมาเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทผ่านการรักษามาหลายวิธีแต่ไม่ดีขึ้นเลยค่ะทั้งทานยาทำกายภาพก็ยังไม่ดีขึ้นหน้าหนาวนอนไม่ได้เลยค่ะหมอให้ผ่าตัดแต่ไม่ผ่าค่ะกลัวการพักฟื้นนานค่ะ อย่างที่เราบอกนะ มันอยู่ที่ระยะที่เป็นนะคะอยู่ที่ระยะที่เป็นอยู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราต้องปรับเปลี่ยนได้แบบ 100% ไม่มีเงื่อนไขในการปรับเปลี่ยนถ้าบริหารต้องทำทุก2ชั่วโมง นะคะ และก็ต้อง ถ้าเป็น step ที่เราดูแลคนไข้อะค่ะ กายภาพต้องทำตามนัดที่มา ถ้าบริหารเราจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะโดยที่ทุกครั้งที่มาท่าเดิมต้องทำได้ก่อนถึงจะได้รับท่าใหม่ นะคะถึงจะได้รับท่าใหม่แล้วก็ท่าที่เพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นมันเป็น step ในการรักษานะคะ นะ โอเค โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถฝากทิ้งไว้ในกล่องข้อความนะใน inbox อะค่ะ แล้วเราก็จะนำคำถามนั้นมาจัดรายการในการถามตอบคลายปวดนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาพูดคุยกัน เพราะเราเชื่อว่าความรู้ที่ถูกต้องค่ะจะทำให้คนไข้ค่ะ สามารถที่จะดูแลตัวเองที่บ้านได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ลดเรื่องภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาทางกายภาพนะคะ วันนี้ถ้าเกิดท่านใดที่มีอาการอยู่สามารถติดตามคลิปที่เราทำไว้นะทั้งในช่อง Facebook อันนี้นะคะ แล้วก็ในช่อง YouTube ที่ชื่อว่าหมอขวัญนะคะ ซึ่งเรามีท่าบริหารหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทเป็นท่า 1 2 3 4 5 ลองไปหาดูกันนะคะ เราแชร์ค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ส่วนท่านใดที่จะ ถามเข้ามาแล้วอยากจะซื้อแผ่นเจลโบคบตรงนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ inbox นะคะ เพราะอันนี้เป็นแผ่นเจลที่เราจะขายอยู่ที่คลินิก แต่ถ้าเกิดท่านใดที่อยู่ในเพจแล้วต้องการสั่งซื้อ ก็สามารถทักทาง inbox ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเคสนัดกำลังจะมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว แล้วก็วันหน้าเรามาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมนะคะ กับความรู้ที่เราอยากที่ให้ทุกคนไปดูแลตัวเองกัน วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ